เล่ายับ คลับสยอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคลับสยอง คลับของคนชอบฟังเรื่องผีโดยการเล่า กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้แอดมีเรื่องแปลกๆจากเยอรมันมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะคะ ดึกแล้วเข็มสั้นของนาฬิกาบนหอสูงในเรือนจำขณะนี้ชี้เลข1เข็มยาวชี้เลข12แต่ผู้คุมก็ต้องพาภรรยาของนักโทษประหารเข้าไปเยี่ยมสามี เพราะผู้เยี่ยมคนนี้ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษจากท่านข้าหลวง เป็นการเยี่ยมครั้งสุดท้าย อนุญาตให้เยี่ยมได้เป็นพิเศษทุกเวลาในคืนนี้ นี่คือความสำคัญตอนหนึ่งในจดหมายของท่านข้าหลวง ผู้คุมพาภรรยานักโทษประหารเดินลึกเข้าไปในเรือนจำตรงไปยังที่ทำงานของผู้คุมใหญ่ มีเรื่องอะไรหรือเฮมาน หน้าตาอาการเหมือนกับถูกผีหลอก ผู้คุมใหญ่ถามตามนิสัยของคนใจดี พร้อมกับรับจดหมายไปอ่านอย่างพิจารณา มาเยี่ยมอากุสคอตผู้คุมใหญ่มีสีหน้าตื่นเต้นจนเห็นได้ง่าย มองข้ามแว่นไปที่หน้าของภรรยานักโทษประหารอย่างใช้ความคิด แล้วจึงกล่าวว่าภรรยามาทำไมเวลานี้จะเป็นการดีอย่างมากมาย ถ้าได้มาก่อนหน้านี้สัก1 ชั่วโมงเท่านั้น มันเป็นเวลาที่ฉันยังไม่พร้อมที่จะมาได้ ขอให้ดิฉันเยี่ยมเขาเดี๋ยวนี้เถิดค่ะ ผู้คุมใหญ่กลืนน้ำลายเหมือนกลืนกรวดทรายฉะนั้น หันไปมองหน้าผู้ช่วยซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ ผู้ช่วยก็รู้ใจว่าผู้คุมใหญ่กำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ ตลอดเวลากว่า 20 ปีที่ทำงานอยู่ในเรือนจำนี้ไม่เคยมีปัญหาเช่นนั้น ถ้าผมเป็นท่านผู้ช่วยกระซิบผู้คุมใหญ่ ผมจะเรียกผู้คุมมาใช้ ขอบใจ นั่นเป็นคำแนะนำที่ผมต้องการ ครั้นแล้วผู้คุมใหญ่ก็โทรศัพท์เรียกผู้คุมชราคนหนึ่งทันที ผู้คุมคนนี้พูดว่า อะไรนะครับผู้คุมใหญ่ ใครนางคอตภรรยาอัลกุสกอตท่านข้าหลวงมีจดหมายมาอนุญาตเป็นพิเศษ <coughs> ครับ ครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ ผู้คุมชราพูดโทรศัพท์แล้วก็ลุกจากที่นอนทันที สวมเครื่องแบบทับชุดนอนไว้ <coughs> แต่ไหนแต่ไร การเยี่ยมครั้งนี้ ไม่เคยมีในประวัติการของเรือนจำ ทำงานมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ไม่เคยพบ ผู้คุมชราพูดกับตัวเองเมื่อออกจากห้องไป ในนาทีต่อมาผู้คุมชราก็ได้เผชิญหน้ากับภรรยาของนักโทษประหาร เขาพูดกับเธอว่า ถ้าคุณมาก่อนเที่ยงคืนก็จะดี คุณคงไม่มีโอกาส ที่จะมาได้ในตอนนั้น ภรรยานักโทษประหารยืนนิ่ง มองหน้า ผู้คุมชราพูดต่อไป <coughs> คุณคงจะเดินทางไกลเพิ่งมาถึงในตอนดึกคืนนี้คุณคงไม่มีโอกาสอ่านหนังสือพิมพ์ข่าวเสียหลายวัน <coughs> ฉันเชื่อว่าถ้าคุณได้อ่านหนังสือพิมพ์วันนี้ก็คงจะทราบว่า กรุณาอย่าพูดอะไรต่อไปไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับดิฉันภรรยานักโทษประหารบอกผู้คุมชราโปรดพาดิฉันไปเยี่ยมสามีดีกว่า ดิฉันต้องการเห็นหน้าเขาเดี๋ยวนี้ผู้คุมชราก้มหน้าทันทีความเข้มแข็งเท่าที่มีทั้งกายและใจก็คลี่คลายหายไปเป็นอันมากและรู้สึกคอแห้งผากเมื่อพูดกับหญิงนั้นว่า <coughs> ถ้างั้นก็เชิญตามฉันมา เชิญทางนี้ผู้คุมชราเดินนำหน้าไปช้าๆเหมือนคนเดินในเวลาละเมอฉะนั้นและเสียงของเขาก็สั่นเช่นเดียวกับหัวใจเมื่อก้มหน้าพูดออกมาในขณะที่เปิดผ้าคลุมศพบนเตียงว่า <coughs> สามีของคุณ ประหารด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าเมื่อเวลาเที่ยงคืนยืนนิ่งอยู่หลายวินาทีแล้วภรรยาของนักโทษประหารคนนี้ก็ถามด้วยเสียงปกติว่าเวลาเที่ยงคืนคุณแน่ใจหรือว่าเป็นเวลาเที่ยงคืนจริงๆยิ่งกว่าแน่ใจฉันจำได้ดีที่แรกตามที่กำหนดไว้นั้นจะประหารเวลา 23 นาฬิกาแต่เผอิญไฟฟ้าเสียอย่างกระทันหันต้องแก้กันอยู่นานกว่าจะใช้การได้เวลาประหารก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นเวลา 24 นาฬิกาภรรยานักโทษประหารจึงว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นฉันก็สิ้นสงสัยคุณหมายความว่าอะไรผู้คุมชราถามด้วยความอยากรู้เต็มที่คุณมาที่นี่เพราะความสงสัยอะไรฉันสงสัยว่าทำไมฉันไม่ฆ่าตัวตายในเวลา 23 นาฬิกาฉันรู้ดีว่าคืนนี้สามีของฉันจะถูกประหารด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าเวลา 23 นาฬิกาและฉันก็ได้บอกเอาไว้ว่าฉันจะฆ่าตัวตายในวินาทีที่เขาถูกประหารเธอพูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาผู้คุมอ้าปากค้างยืนฟังตัวแข็งตลอดเวลาภรรยานักโทษประหารพูดต่อไปว่าแต่เมื่อถึงเวลา 23 นาฬิกาตรงนั้นก็เหมือนมีอะไรมาบันดาลให้ฉันเลื่อนเวลาต่อไปอย่างไม่มีเหตุผล จนกระทั่งเวลา 24 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่สามีถูกประหารฉันจึงได้ฆ่าตัวตายทันที ทั้งที่เวลานั้นฉันเข้าใจว่าสามีฉันถูกประหารไปแล้วเมื่อ 23 นาฬิกาผู้คุมชราจึงว่าเคราะห์ดีคุณยังมีชีวิตอยู่ได้การฆ่าตัวตายของคุณไม่สำเร็จตามความตั้งใจ แต่ฉันต้องการตายพร้อมกับสามีของฉัน
แต่ในที่สุดนั้นก็เป็นเรื่องที่คุณผิดหวัง คุณยังไม่ตาย
ใครจะมีชีวิตอยู่ได้ในเมื่อใช้ปืนระเบิดสมองของตนจนเป็นรูทะลุถึงกันทั้งสองข้างอย่างนี้ ในทันทีที่พูดเช่นนั้นภรรยานักโทษประหารก็เปิดหมวกปีกกว้างชี้รูที่ขมับทั้งสองข้างให้เห็นกับตาผู้คุมชราก็ช็อกและล้มหวบลงขาดใจตายทันทีเราทั้งสามคนในนี้ <laughs> ในที่สุดก็ได้ไปจากโลกมนุษย์พร้อมกัน <laughs> เมื่อภรรยานักโทษประหารพูดเช่นนี้ก็มีสามร่างอันเลือนลางลอยเคว้งคว้างหายไปในอากาศพร้อมกันนั่นคือวิญญาณของนักโทษประหารของภรรยานักโทษประหารและผู้คุมชราพากันไปสู่โลกของวิญญาณอันเป็นโลกลึกลับสำหรับมนุษย์ตลอดกาลทั้งในอดีตปัจจุบันและกาลข้างหน้าอันหาที่สิ้นสุดยุติไม่ได้เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบไม่ชอบอย่างไรฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ